กูรูเลขเด็ดสวัสดีค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของทางช่องกูรูเลขเด็ดด้วยนะคะคลิปนี้เป็นแนวทางของหวยฮานอยรอบเฉพาะกิจพิเศษปกติและ VIP แนวทางหวยฮานอยวันนี้จะมีเลขเด็ดอะไรเชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางความน่าจะเป็นของตัวเลขโดยเก็บจากสถิติและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการชมทางผู้จัดไม่สนับสนุนให้กระทำการในสิ่งผิดกฎหมายทุกรูปแบบและทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและท่านผู้ติดตามทุกท่าน เจอกันเป็นประจำทุกวันกับช่องกูรูเลขเด็ดนะคะ วันนี้จะมาวิเคราะห์แนวทางของหวยฮานอย งวดประจำวันที่ 27 ตุลาคม 2567 ก่อนอื่นเรามาดูผลหวยของงวดที่แล้วกันก่อนนะคะ งวดที่แล้วแอดให้เด่น 7 และรอง 8 นะคะ งวดนี้ในส่วนของเลขเด่นที่แอดให้เข้านอยพิเศษ 2 ตัวบน 7 3 นะคะ แล้วก็ยังเข้านอยปกติ 2 ตัวบน 9 7 นะคะ สรุปเลขเด่นเข้าทั้งหมด 2 นอยนะคะ เรามาดูในส่วนของเลขรองกันบ้าง เลขรองที่แอดให้คือรอง 8 อันนี้ก็เข้านอยพิเศษ 2 ตัวล่าง 6 8 แล้วก็ยังเข้านอย VIP 3 ตัวบน 8 3 2 แล้วก็ยังเข้านอย VIP 2 ตัวล่าง 8 1 นอยนี้ในส่วนของเลขรอง 8 เข้าทั้งบนและล่างนะคะ สรุปเลขรอง 8 งวดนี้เข้าทั้งหมด 2 นอย FC ท่านใดที่เป็นสายลูดสายวิ่ง แอดขอแสดงความดีใจด้วยนะคะสำหรับเลขเด่นและเลขรองที่แอดให้ เรามาดูในส่วนของกลุ่มเลขเจาะกันบ้างนะคะ ตัวเจาะในส่วนที่แอดให้ก็คือเลข 37 อันนี้ก็เข้านอยพิเศษ 2 ตัวบน 7 3 และตัวเจาะอีกตัวก็คือ 86 นะคะ ก็เข้านอยพิเศษ 2 ตัวล่าง 6 8 FC ท่านใดที่เอาไปกลับก็โชคดีกันไปนะคะ ในส่วนของกลุ่มเลขเจาะ กลุ่มเลขเจาะงวดนี้เข้าทั้งหมด 2 นอยนะคะ แอดขอแสดงความยินดีด้วยสำหรับ FC ที่ถูกรางวัลนะคะ แต่ว่ากลุ่มเลข 3 ตัวก็ยังหลุดนะคะ ยังไม่เข้าค่ะ แต่งวดนี้แอดเสียดายมาก เพราะว่าแอดให้ ตัวที่แอดให้เนี่ยก็คือ 6 7 8 แต่นอยพิเศษออก 6 7 3 โอ้ยเสียดายมากนะคะ ไม่งั้นก็ได้ 3 ตัวแตกกันสักทีสำหรับหวยฮานอย มันก็เป็นการหลุดแบบเสียวๆนะคะสำหรับ 3 ตัวที่แอดให้ไป แต่ไม่เป็นไรค่ะ หวยฮานอยมีให้ลุ้นทุกวันนะคะ การลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงนะคะ ตัวเลขที่แอดให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ ถ้ายังไงฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ และฝากดูคลิปและดูโฆษณาให้แอดด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจและเป็นการสร้างรายได้ให้แก่ช่อง แอดจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปที่มีประโยชน์มานำเสนอให้กับ FC ได้ติดตามรับชมกันต่อไปนะคะ เรามาลุ้นกันใหม่สำหรับแนวทางของหวยฮานอยงวดนี้นะคะ ว่าจะมีแนวทางเป็นอย่างไร เชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะแนวทางหวยฮานอยรอบเฉพาะกิจพิเศษปกติ และ VIP งวดประจำวันที่ 27 ตุลาคม 2567 เลขเด่นวันนี้ เด่น 8 รอง 0 ตัวเจาะ 0 1 0 8 0 9 1 3 2 7 3 2 5 6 6 7 8 2 และ 8 8 ชุด 3 ตัว 8 2 7 2 8 8 7 6 7 และ 8 1 3 เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ถ้าชอบตามไม่ชอบปล่อยผ่านได้เลยค่ะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆ ของทางช่องกูรูเลขเด็ดด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ คลิปหน้า สวัสดีค่ะ เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ ถ้าชอบตามไม่ชอบปล่อยผ่านได้เลยนะคะ